เทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะเพิ่นมีการยกระดับศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมนะคะให้มีคุณภาพสู่การพัฒนางานสุขภาพภาคประชาชนค่ะ ที่ห้องประชุมตลาดสดเทศบาล 3 นะคะสำนักงานเทศบาลนครอุบลราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครอุบลราชธานีเพิ่นได้จัดการอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ประจำปีงบประมาณ 2566 ขึ้นค่ะโดยมีนางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีนะคะรวมด้วยนายประสบสารสมัครรองนายกเทศมนตรีอุบลราชธานีคณะผู้บริหารบุคลากรสมาชิกสภาเทศบาลอาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.กว่า 1,300 คนค่ะเข้าร่วมในกิจกรรมเทื่อนี้มีการสัมมนาการสมัครใช้งานแอปพลิเคชัน Smart อสม.การคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุ9ด้านนะคะผ่านแอปพลิเคชัน Smart อสม.และก็มีการเยี่ยมชมการจัดบูธกิจกรรมแสดงผลงานอสม.ในพื้นที่ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อให้อาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.นี่แหละค่ะสามารถที่จะปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่อสม.ได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนางานสุขภาพภาคประชาชนบรรลุตามเป้าหมายยุทธศาสตร์กระทรวงสาธารณสุขและก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำเสนอผลงานอสม.ในรอบปีที่ผ่านมานะคะเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและก็สร้างขวัญกำลังใจส่วนอาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.นะคะต้องบอกว่าเป็นจิตอาสาที่เสียสละบ่ว่าจะเป็นแรงกายแรงใจนะคะโดยมีส่วนสำคัญในการซอยส่งเสริมให้ชาวบ้านในชุมชนต่างๆมีสุขภาพที่ดีขึ้นโดยเฉพาะช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมาค่ะอสม.ก็เป็นกำลังสำคัญคอยให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพแก่ชาวบ้านนะคะโดยมีหน้าที่ในการสนับสนุนให้มีการดำเนินงานสาธารณสุขฐาน ข้อมูลฐานนะคะครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศและก็ส่งเสริมให้ชุมชนตระหนักในความจำเป็นที่จะต้องแก้ไขปัญหาสาธารณสุขของชุมชนเองซึ่งมีฟันเฟืองสำคัญในการดำเนินงานนะคะอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านเป็นจิตอาสาที่เสียสละนะคะบ่จะเป็นแรงกายแรงใจเวลาทุนทรัพย์ในการดำเนินงานพัฒนาหมู่บ้านให้สามารถพึ่งตนเองได้โดยบ่ได้รับค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ค่ะอสมก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะที่อยู่ใกล้โตเฮานะคะอยู่ใกล้บ้านเฮาที่สุดนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้มีการระบาดของไข้หวัดใหญ่แน่นะคะหรือว่าไข้เลือดออกนะคะหากว่าจะ
ค่ะ
ปรึกษาเพิ่นเรื่องของลูกน้ำยุงลายสิก็สามารถที่จะแจ้งเพิ่นก็ได้นะคะเพิ่นก็จะเป็นผู้ประสานงานและก็แนะนำเรื่องของการกำจัดลูกน้ำยุงลายนั่นเองนะคะ
ค่ะ